ครับทักทายยามดึกนะครับผมวันนี้ก็ มาเกี่ยวข้าว เอ่อคุณป้านะครับ ผมอยู่ทางบ้านโพนสว่างนะครับ เอ่อที่นี่เพิ่งก็ใส่รถเกี่ยวคือเก่านะครับ ผมเอ่อรถเป็นรถคูโบต้า DC เจ็ดสิบ จีพัทนะครับผม เขาก็คอหกต้นสูงนะครับ เขาร่วมน้ำเขาตั้งน้ำครับ คันนี้เพิ่นแต่งเกี่ยวดัน ข้อสปริง นะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้แต่งตู้นะครับสอบถามเจ้าของรถเพิ่นแล้ว ก็ไปเรื่อยๆ มื้อนี้ก็ล่มนะครับ ผมรถเกี่ยวเฮ็ดงานได้ดึกนะครับ จวด จวดไปครับพี่น้องรถเกี่ยว